ฟู้ดแฟร์ที่ ราชพฤกษ์ ผมเห็นโลโก้เห็นนโยบาย การทำงานของตำรวจพลเมืองมันเข้าหัวใจผมมากผมมีความรู้สึกว่าผมน่าจะมีสิทธิ์เข้ามา บริการอยู่ในหน่วยนี้ด้วย ผมนั่งคุยกับคุณสห3 ชั่วโมงคุณสหไม่ยอมลุกขึ้นไปไหนผมว่ารำคาญผมมากไหมอ่ะ แกบอกว่าให้คุณมีอะไรให้คุณพูดออกมาให้หมด สรุปว่า เรามีความคิดแนวคิดตรงกันผมเลยเข้ามาอยู่ในหน่วยนี้ครับ ยิ่งผมได้เข้ามา มีความรู้ ที่บก.หรือว่าทีมงานได้ ให้ความรู้ ผมเชื่อมั่นว่า ผมน่าจะเป็นหนึ่ง ในสมาชิก ที่มีโอกาสสร้างผลงาน และ สามารถหารายได้พร้อมไปได้ด้วยครับ สินค้าผมถือว่าสุดยอดมากเพราะว่ามันเป็นสินค้าจำนวนน้อยก็จริงแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นคุณภาพผมเชื่อว่าเขาคงจะคัดสรรมาอย่างดี เพราะว่าที่ผมเข้ามาจุดนี้ผมอยากมีผลงานด้วยและอยากมีรายได้พร้อมกันด้วยครับสวัสดีครับ